ป๋าตัวนี้เท่าไหร่นะป๋าสามเท่าไหร่นะ
39,000
39,000เห็นไหมครับขอให้อ้วนครับผมวัวตัวเมียนะครับดูครับ39,000เงิน3 4 5 หมื่นนี่มันไม่ใช่น้อยเลยนะเอาจริงๆ โอเคครับ39,000ความสูงประมาณ145หนาๆ ฝั่งนู้นเท่าไหร่ครับ
33,000
ฝั่งนู้น33,000ฝั่งนู้นเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้22,000
ฝั่งนู้น22,000
ตัวนี้33,000
ฝั่งนี้เท่าไหร่ครับ
39,000
39,000นู่นตัวหลังอ่ะ
ตัวนู้นไม่ใช่
ตัวนู้นไม่ใช่
ครับ
อ่ะขออีกตัวหนึ่งตัวเลขเท่าไหร่ครับ
ตัวเล่ไม่ใช่
อ๋อตัวเลขไม่ใช่ตัวนี้เหรอ
นี่เจ้า อันนี้มันซื้อ3ตัว
3ตัว
ซื้อรวม
ซื้อรวมนี่เท่าไหร่ครับ
อันนี้มัน70,000อะไรเนี่ย
อ๋อ 70,000 มาด้วยกันครับผมขอบคุณมากเลยครับ
จ้ามาด้วยกันด้วยคนก็ซื้อ
นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ70,000 3ตัว นี่ก็เกือบแสนอ่ะ ก็ดูเอาครับ นี่ครับ อ้วนๆน้ำๆ ตัวนี้ความสูงประมาณ135ฝั่งนู้นประมาณ130ฝั่งนี้ประมาณ140นะครับ ฝั่งนี้จะติดหัวเห็นไหม นี่ครับ ราคาก็ตามที่แจ้งครับนะครับแกกำลังประทับตราอยู่ โอเคเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ อ้วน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  เห็นไหมโอเคเลย วัวตัวเมียราคาขนาดนี้นะครับ นี่เป็นราคาเนื้อนะครับ ตัวนี้ประมาณ130ฝั่งนี้ประมาณ140ได้อยู่ โอเคครับ
มีส่วนประกอบที่เป็น อาหารที่เขาเรียกว่าเป็น อินทรีย์วัตถุดิบอินทรีย์ตามธรรมชาติ
ครับ
ไม่มีสารเร่งเนื้อแดง ไม่มียูเรียเป็นส่วนประกอบของอาหาร
ครับผม
ในนี้ก็จะมีพืชตระกูลถั่ว ได้แก่ถั่วเขียวถั่วเหลืองถั่วแก่ถั่วแดงถั่วดำครับ แล้วก็จะมีทานตะวันมีงา มีข้าวโพดนะครับ แล้วก็มีข้าวฟ่างแดงข้าวฟ่างขาว
ครับผม
แล้วก็มีมิลเลตนะครับ แล้วมีกากปาล์ม นะครับ แล้วก็จะมี พวกเกลือไนเตรตซึ่งเป็นเกลือที่หาได้ในภาคอีสานเราซึ่งเขาเรียกว่าเกลือสินเธาว์เนาะ
ครับผม
แล้วก็จะมีพวกแร่ธาตุอาหารสัตว์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุที่เขาขายตามท้องตลาดหรือว่าแร่ธาตุที่เราจะพอที่จะหาได้มาเป็นส่วนประกอบ ซึ่งรวมทั้งหมด สุกี้เลยก็คือ17อย่าง
17 อย่างนะครับผม
17อย่าง
บอกทุกอย่างนะครับผม
17 อย่าง
คุณครูนะครับไม่มีกั๊กจริงๆไม่มีกั๊กเลยต้องบอกอย่างนี้แต่อาหารสวยมากแกหายหน้าหายตาไปหลายนัดเลย
ครับ
อู้ตั้งแต่
ไอ้ที่ขอเปิดนัดแรกอ่ะ
ครับ
ก็หยุดยาวเลย
หยุดไปทำไมครับ
มันวัวมันคาเยอะ
อ๋อวัวมันขายเยอะ
วัวกินหัวอาหารไม่ไหวคาเยอะเลย
ครับอยู่ที่บ้านเต็ม
เต็มเนี่ยก็เลย ที่แรกก็ปล่อยออกให้พ่อค้าเขาไปซื้อก็ปล่อยออกมาบ้างไปมากก็ เงียบๆก็เลยต้องเอามาขายเองบ้าง
ครับ
ก็หยุดนานมาก
วันนี้ถือว่าเป็นไงบ้าง ผู้ขาย
สู้นัดที่แล้วไม่ได้
สุนัขที่แรกไม่ได้ใช่ไหม
หายไปหลายพันเลย ห่างจากนัดที่แล้ว ประมาณ 2,000
โอเค
ก็เหมือนกับไฟแม่ลี่โครงนัดแล้วมันดีแรง
ครับ
นัดนี้ คนละเรื่องเลย
แล้วแต่จังหวะวะ
แล้วแต่จังหวะเขาหาว่าหาแบบไหนไอ้เราไม่รู้เนี่ยถึงว่าเรียนไม่จบเพราะอย่างนี้แหละไม่รู้ว่าก็หาแบบไหน
แล้วแต่จังหวะแล้วแต่วันด้วยครับผม
แล้วแต่วันแต่ละนัดไม่เหมือนกัน
ครับ สวัสดียามเช้าครับ นี่ครับ อยู่ตลาดบ้านสวายครับผม ตำบลรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ตลาดเปิดทุกวันจันทร์นะครับผม ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ซื้อขายแล้วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ6 โมงกว่านะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ โอเคสวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ เพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับเราคือเพื่อนกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ เดินไปดูด้านในกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปไหนเนี่ย
เอาควายไปส่งครับ
อ๋อควายไปส่งเขา
ครับ
อ๋อที่เอามาขายเมื่อเย็นใช่ไหม
ครับผม
โอ้อันนี้ขายไปเท่าไหร่ครับซีเดียวถามหน่อย
ขาย42,000ครับ
42,000 ขอบคุณครับกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ครับผม ควายน่าจะ6 ปีแล้วมั้ง
6 ปีครับผมนี่ควาย6 ปีครับตัวเบิ่มเลยเด้อนี่42,000ตัวผู้ นี่ครับของเสียเดียวนะครับ ครับผมเชื่องตามสบายเลยครับเสียเดียวครับ ขอบคุณมากเลยครับ นี่ครับไปแล้ว 42,000โอ้แม่เล่นี่โครงดีครับเนี่ย นี่เอาไปคุ้นเนี่ย ไม่ต่ำกว่า500 โลถ้าเอาไปขุนเต็มนะ โอเคเลย FC ลองตั้งราคาดูตัวนี้ ถ้าเราซื้อเท่าไหร่ เวลาเราขายเราจะขายเท่าไหร่ ลำตัวยาวๆครับผมความสูงประมาณ145นะครับ นี่ครับ ผมเชื่อว่า FC หลายๆคน ตั้งราคาไม่เป็น โอเคเดี๋ยวไปดูข้างในกัน เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับผม นี่ครับ6 โมงกว่าครับผม วัวควายประมาณ 2,000 กว่าตัวนะครับอย่างเยอะ นี่ครับ เลี้ยงวัวพยายามเน้นที่เนื้อเข้าไว้นะครับผม แต่ก็ขอย้ำอีกครั้งว่าถ้าลักษณะดีนะครับ มีชัยไปกว่าครึ่ง ลักษณะดีลำตัวหนาๆโครงสร้างใหญ่ๆ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ โอเคครับ คุณตามาจากลำปลายมาศนะครับ เปิดไว้14,000แม่โคง เอามาน้อยบอกตา เอามากี่ตัวครับ4 ตัวขายไปบ้างยัง เหลือแค่ตัวเดียวอ๋อโอเคครับ อันนี้แกเปิดไว้14,000ครับ แต่ว่าในตลาดยังไม่มีคนให้นะครับ เป็นราคาร้องนะครับ14,000นี่ครับ ความสูงก็น่าจะสักประมาณ135ประมาณนั้น โครงธรรมดาเลยครับผมวัวโครง ราคาต้องถูก ไปมาดูด้านนี้ครับ ใครที่ยังไม่ได้รับชมนะครับผมนี่ครับคู่นี้นะครับ ผมถ่ายไปแล้วเมื่อเย็น นี่ครับคู่นี้เลย สวยๆสวยๆ มาเจอป๋าแกอีกแล้ว นี่ครับ เดินหายังไม่เจออีก อันนี้ครับ นี่ก็เป็นคนเวียดนาม คุณริน แกกำลังต่อราคาวัวอยู่อนุญาตหน่อยคุณรินคุณรินให้เขาเท่าไหร่ครับนี่
ให้เขา13,000
อ๋อ13,000เขายังไม่ตกลงบ่
ยัง
ขอบคุณครับคุณรินครับ
เขาอยากได้15,000
อ๋อเขาอยากได้15,000อ๋อยังขาดกันอยู่ 2,000ครับผมสุดยอดเลย
พูดให้ฟังเลย
พูดไทยโคตรเก่ง นี่ครับ เขาอยากได้15,000คุณรินให้13,000แกก็อัธยาศัยดีนะ และพูดไทยเก่งด้วย
จะได้กี่ตัวแล้ว
ให้ดูฝั่งนี้
เขาโปรได้เต็มรถ แล้วมันซื้อเอาหมดแล้วก็
เมื่อเย็นก็เจอแกนะครับคุณริน โอเคครับ เวียดให้แล้ว13,000ครับ อันนี้ก็จะเป็นฮอยโก้นะครับผมกำลังมาหาซื้อวัวนี่ฮอยโก้ 4G คอกวัวตะเทพหายไปเลย
อ่ะ
มากลับมายังคอกวัวตะเทพ
ครับสวัสดีครับ ยังครับ
แกไปอยู่ไหนครับเดี๋ยวนี้
แกไป ทำงาน
เหตุผลอะไรแกถึงไปทำงาน
มันราคามันลงเรื่อยๆครับมัน
แกก็ลำบากของแกเหมือนกันเนาะ
ครับมันสู้ไม่ไหวครับ
ครับผม
สู้ไม่ไหว
ครับเอาจริงๆคือฮอยเทพแกซื้อวัวแพงกว่าชาวบ้านอันนี้คือเรื่องจริงแกเป็นคนที่เกรงใจคน
วัวเลี้ยง วัวเลี้ยงครับ
ครับผมวัวเลี้ยง แกก็ไปต่อลำบากแกก็เลยไปทำงานแม่งเลย
ดูสถานการณ์ก่อน
ครับผม
เลี้ยงเดี๋ยวนี้
ครับอันนี้ฮอยโก้มาต่อเขาอยู่บ่
ไม่ครับว่านี่ของผม
อ๋อ
ซื้อ
อ๋อซื้อกลับ
ครับซื้อ
หอยโก้เปิดเท่าไหร่ครับไหนครับ
คู่นั้นเอา15,500ครับ
อ๋อ15,500อ๋อคู่หนึ่ง
ลูกตัวเมีย
โอ้ลูกตัวเมียสวยด้วยนี่ ครับผม
ดูใหญ่ครับ
ครับ
ราคาคุณภาพ
15,500ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
แม่น่าจะ130บวก
แต่แม่ลึกมากเลยเนาะ
ครับลึก
ครับผม30บวกแต่ว่าลำตัวลึกนะครับ
ครับ
ลูกกี่ตัวแล้ว
จะอยู่ประมาณ3-4หรือเปล่า3-4
ครับผมหอยโก้
ดูตาม
4G นะครับผมมีทั้งกลุ่มมีทั้งอะไรมีหมดครับผม
นายฮอยโก้
เชื่อถือได้ นายหอยโก้ฝั่งนี้ของหอยโก้ด้วยไหม
ของสมปองครับ
อ๋อฝั่งนี้ของสมปอง
ครับ
โอเคได้แจ้งราคาไว้ไหมครับ
แกซื้อเข้าคุณครับ
อ๋อซื้อไปเข้าขุน
ครับ
อ๋อรอยขนาดนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
หมื่นหน่อย
หมื่นหน่อยๆ ตัวเมียนะครับ ตัวเมียจะถูกกว่าตัวผู้เนาะหอยโก้ครับ
ครับถู กกว่า
หอยโก้ฝากเบอร์หน่อย คู่นี้
080 180
080 180
4639ครับ
4639ขอบคุณมากเลยครับลูกกี่เดือนแล้วครับ
ครับครับครับ ประมาณ 3-4 เดือน
ครับขอบคุณครับ
ครับครับ
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆให้นะครับ
มีคนนี้ด้วย
อ๋อคู่นี้ด้วยบ่
ครับคนนี้
คู่นี้เท่าไหร่ครับ
12,500ครับ จะ
12,500ลูกตัวเมีย
ครับเดี๋ยวมันกัดจะขาดน้ำเลี้ยง
อาจจะขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงเป็นกัดนะครับผม
เอาไปคุณไปคุณไปคุณ
เอาไปขุนต่อก่อน
ของแท้อันนี้ของแท้
ความสูงเท่าไหร่ครับ
120มั้งครับ
120กี่เดือนนะครับฝั่งนู้น
ลูกก็ประมาณ6 เดือน
ลูก6 เดือนแม่ลูกกี่ตัวแล้วครับ
ครับ ประมาณ2
โอเคนี่ครับผมรายละเอียดแจ้งครบ หอยโก้ 4G เบอร์โทรตามที่แจ้งครับ
ครับ
นี่ครับ
12,500
12,500มีทางนี้ด้วยแม่สาว
ตัวนี้แม่สาว 6,500ครับ
6,500ฝั่งนี้ 6,500แม่สาวปีกว่าๆครับ
ปีกว่า
ปีกว่าๆหอยโก้ฝากเบอร์อีกทีครับ
080
080
180
180
4639ครับ
4639ครับผมขอบคุณมากเลยครับนี่ครับ
ครับครับ
หัวสาวนะครับฝั่งนี้ปีกว่าๆส่วนฝั่งนี้นะครับคู่แม่ลูก นี่ครับ เดี๋ยว นี่ให้ดูลูกนะครับ ลูกตัวเมียนะครับผมขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงครับผมเอาไปขุนได้ นี่ครับ
กัดแท้
กัดแท้
จัดโก้วัวแพงครับ
นี่ครับ นี่รายละเอียดตามที่แจ้งเลยนะครับ นี่ครับอยากให้ดูลูกนะครับ จ่ายลูกดีนะล่ำดี เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้ นี่ครับ
สวยๆแล้วครับ
นี่สวยๆจ่ายลูกสวย
แยกก็แยกครับ
ครับ แยกก็แยก ฝั่งนี้ของห้อยสมปองแกซื้อ10,000 กว่าบาท เอาไปขุน วัวรอยขุน
เข้าคุณครับ
ครับเข้าขุน ฝั่งนี้ก็เทพแห่งตลาดนัดโคกระบือนี่ครับผม
คนนี้ก็
มาแล้ววันนี้เอามา50ตัว
เอามาสามตัวเอง
เอามา3ตัวเอง
ครับ
ทำไมรอบนี้หาได้น้อย
ขายที่บ้านหมดครับ
โอ้แปลว่ามีคนวิ่งไปซื้อที่บ้านตลอดเลย
ครับ
ขายวัวเก่งมากทั้งสองคนนี้สุดยอดเลยครับผม ส่วนใหญ่ขายออนไลน์ป่ะครับ
ซื้อแพงขายถูกครับ
ซื้อแพงขายถูกนี่คือหลักการของเรา
ครับ หลักการครับ
นี่สุดยอดเลยครับผม ทำไปเรื่อยๆเนาะสักวันก็หมดเงิน
สักมันก็หมด
สักวันก็หมดเงินเอง
หมดเงินเอง
<laughs> โอเคครับ
ดัน
ดัน
ยังอยู่ได้ไปดันมากับไรตัวละโตโรยทีนี้
ดัน ครับ พ่อหมดแล้วบ่
หมดแล้วครับ
โอ้วันนี้หมาเนาะปกติมาทันตลอด
หมัน ครับ
รอบนี้ไม่ทันเลยเอามาน้อยบ่ด้วยว่าไง
สามสี่ตัว
3-4 ตัว ขายตั้งแต่เมื่อเย็นบ่
ขายตอนเช้านี่แหละ
อ๋อรอเบิกตังค์ใช่ไหม
ครับ70 กว่าแล้ว
70 กว่าครับผมยังไม่ถอยเลยสุดยอดนี่ครับผมดูเป็นตัวอย่างครับผมอายุ70 กว่ายังขยันขนาดนี้ เผื่อบางคนที่แบบโอ้โหยังหนุ่มยังแน่นอยู่ขี้เกียจแม้แต่กระทั่งลุกจากที่นอน
ขี้เกียจไม่ได้เงินใช้
ขี้เกียจไม่ได้เงินใช้แน่นอน โอเคครับ
ตัวนี้แยก
โอ้นี่ คุณพ่อแกนะครับ ขายวัวไปหลายตัวเหมือนกัน พ่อเดินหาซื้อวัวบ่ หมดยัง ผมถามราคาตัวหนึ่งตัวนี้เท่าไหร่ครับพ่อ
ตัวนี้ 12,000
12,000อันนี้เป็นราคาเปิดนะครับผม12,000นะครับความสูงประมาณ140เนาะ ครับผม เผื่อท่านอยากได้เอาไปขุน ฝากเบอร์นะเผื่อมีคนอยากได้ไปขุนครับพ่อ
086
080
086
086
01
01
34
34
733
733ขอบคุณมากเลยครับนี่ครับคุณพ่อแกกำลังเดินหาซื้อวัวอยู่นะครับ ราคาตามที่แจ้งครับ เบอร์โทรก็ตามที่แจ้งเลย รอยขุน นี่ครับ วัวขุนก็เป็นการวัดฝีมือเหมือนกันครับเซียนไม่เซียนเก่งไม่เก่ง ขุนเป็นไม่เป็นไม่มีใครเก่งตั้งแต่เริ่มต้นหรอกครับ ต้องหัดต้องฝึกทุกคนแหละ ไม่ว่าจะเป็นฉีดยาผมก็ไม่เป็นเหมือนกัน เราต้องฝึกครับ อย่างกับการขายวัวก็ไม่มีใครเก่งแต่แรกหรอกต่อให้เป็นลูกนายฮ้อยก็ช่างครับผมเขาก็ฝึกมาเหมือนกัน โอเคครับผมเลี้ยงวัวต้องขายเป็นนะครับ วัวเยอะมากวัวเยอะมากครับ ส่วนวัวขึ้นรถไปก็เยอะแล้วนะครับ วัวมีทุกสายพันธุ์นะครับผม ชาโรเล่บราห์มันแองกัสแต่ส่วนใหญ่จะเยอะชาโรเล่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อย ผมก็พยายามเดินหาคู่แม่ลูกอยู่นะครับแบบสวยๆอ่ะ แต่ถ้าเดินเจอลูกถูกใจผมอาจจะจัดเองนะต้องขออภัย นี่ มาดูฝั่งนี้เลย โอ้เดี๋ยวไปดู ฝั่งนู้นกำลังต่อราคาอะไรกันอยู่ นี่ครับมุงอยู่กันหลายคนเลยนะ กับวัวตัวเดียว เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ ขออภัยในเรื่องเสียงประกาศด้วยเขาต่ออะไรกันอยู่ครับเนี่ย
เขาต่อวัวตัวนี้ครับ
เขาต่อกันเท่าไหร่
เขาให้3,000
13,000
ใช่ครับ
ให้แล้ว 13,000
ครับ
เจ้าของอยากได้เท่าไหร่
อยากได้7-8นี่แหละครับ
อ๋อ 17,000 18,000
ครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับ
นี่ครับ
มัน2 ปี
2 ปีกว่า
ครับ
โอเควัวประมาณ2 ปีกว่า คุณพ่อมาจากไหนครับ
มาจากนาตังครับ
มาจากนาตัง
ก็ขวาวสินรินทร์
อ๋อขวาวศรีนรินทร์ เอามาขายเยอะไหมวันนี้
3 ตัว
ค้าขายวัวมานานยัง
ก็เอาวัวเจ้าของมาขาย
เอาวัวโอ้เอาวัวเจ้าของมาขายใช่ไหมเป็นไงบ้างเอามาขายเอง
ก็ดีกว่าหน้าคอกนะครับ
ดีกว่าหน้าคอกเยอะนี่เห็นไหมต้องขายเองเนาะ
เขาให้มา 7-8 พันผมมาขายได้10,000 กว่า
นี่ไงสุดยอดจากปากเลยครับผม รักษาผลประโยชน์ของตัวเองไว้ เลี้ยงวัวก็ต้องขายเอง
ครับ
จะไปพึ่งเขาทำไมเอาจริงผมก็พูดตามความเป็นจริงอ่ะ
เขาให้ 8,000ผมมาขายได้แต่10,000
ครับผมเราเลี้ยงวัวเองเราก็ต้องเอามาขายเองเหมือนกับเราปลูกผักอะไรเนาะพอเนาะ
ครับ
ปลูกผักยังต้องวิ่งหาขายเองเลย
ครับอันนี้ช่องอะไรครับ
FTN ฟาร์ม ครับ ครับผม
มีหัวอาหารขายข้างหน้าไหม
มีหัวอาหารขายอยู่ข้างหน้าด้วยพ่อแกก็รู้นะเนี่ยโอ้โหสุดยอดขอบคุณมากเลยครับ
ถุงเท่าไหร่
250โปรตีน 18% ครับผม
เหลือตัวเดียวครับ
อ๋อเหลือตัวเดียว
ครับตัวแดง
อันนี้เปิดเท่าไหร่ครับในตลาด
ว่าจะเปิดสัก 9,000นี่แหละครับ
เปิดสัก 9,000 ผมขออภัยในเรื่องเสียงประกาศจริงๆครับผมการที่เป็นคนเลี้ยงนี่ตั้งราคาไม่ค่อยเป็นใช่ไหมบางทีก็กลัวในการค้าขายในตลาดด้วยบางที
ครับ ครับ ผมมา 3-4 รอบแล้ว
อันนี้พ่อแกมา 3-4 รอบแล้วนะครับครับผมขอบคุณคุณพ่อมากเลยครับสุดยอดเลย
ครับ
เปิดไว้ในตลาด 9,000 สักประมาณ120บวก นี่ครับ พ่อแกคุยดีนะ เอาวัวมาขายเองในตลาดเองครับ สุดยอดสุดยอด ฝั่งนี้ได้เอามาขายไม่รู้มาเป็นเพื่อน
มาเป็นเพื่อนแกครับ
อ๋อมาเป็นเพื่อนเขาขอบคุณครับนี่ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อย ขออภัยนะครับเสียงประกาศดังนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูฝั่งนู้นดีกว่า ฝั่งที่เขาซื้อขายกันแล้วนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ บอกเลยว่ารถนะครับผมรถที่ขนวัวน่ะเป็นพวกรถพ่วงรถอะไรก็ตามนะครับผม ออกไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ออกไปเยอะมาก วัวไม่ได้มีแค่นี้นะครับ วัวออกไปเยอะมาก โอ้ดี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  อุ้ยใช้ได้ใช้ได้ คู่ไม่ลูกสดมากเลย มี
16,000กับ 16,500
16,000 16,500นู่นลูกฝั่งนู้น เดี๋ยวให้ดู นี่แม่เขานะครับเดี๋ยวค่อยถามรายละเอียดนะครับ นี่แม่เขา เบรกอยู่ตรงนี้นิดนึง ความสูงน่าจะสักประมาณ125นี่ครับ นี่ลูกเขา จ่ายลูกโอเคเลย นี่ น่าเลี้ยง น่าเลี้ยงน่าเลี้ยง 16,500นะครับ จะบอกนะขายแล้ว
ไหน
ขายแล้ว
ยัง
ครับ เอามา วันพฤหัสนั้นก็ไปแต่ว่า ไปแป๊บเดียวหมดเกลี้ยงเลยคนโทรมาจองแล้ววิ่งส่งเลยทีนี้ฝากเบอร์ไว้หน่อยครับ
092
092
470
470
3032
3032ขอรายละเอียดหน่อยลูกกี่ตัวแล้ว
ลูกตัวเดียวครับลูกตัวแรก
ลูกแรกเลยครับผมกี่เดือนแล้วครับลูกเขา
ลูกเขาได้3 เดือนแล้วครับ
อ๋อ3 เดือนโอเคครับตัวใหญ่นี่ของพ่อไหม
อย่างเขา ใช่ครับ
เท่าไหร่นี่
โอ้ยตั้งแต่เขาให้ขาดทุนเนี่ยเขาให้43
อ๋อเท่าแก่ให้43 โอเคครับนี่ครับ
ครับ เยอะเลย
ขาดทุนเยอะเลย หูยาวใช่ไหมเท่าแก่ นี่นะ <laughs> เท่าแก่หูยาว อันนี้คือไม่ได้เป็นการโจมตีวัว หูยาวตลาดมันเป็นอย่างนี้ตลาดเป็นอย่างนี้
ไปหัวท้ายเชือกก็ได้สองได้หม้อหนึ่งเลยแหละ
ครับ แต่ตลาดเป็นแบบนี้จริงๆคือไม่ได้เป็นการโจมตีวัวหูยาวนะครับนี่ครับ ซื้อขายกันจริงๆเลยครับเนี่ยให้ดูเลยเสียแกจริงใจมากครับขอบคุณมากเลยครับ 43,000ปิดไปแล้วนะครับผม ตัวใหญ่มาก ความสูงสักประมาณ150 150ได้เลยเนี่ย นี่ครับผม ความสูง150นะครับ โอเค เดี๋ยวไปต่อด้านหลัง ไปฝั่งนู้น อย่างที่ผมแจ้งครับว่า วัวควายออกไปเยอะแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อคืน เห็นไหมรถเริ่มโล่งแล้ว ปิดไปเท่าไหร่เนี่ยไปส่งเขา อ๋อ ขายไปเท่าไหร่เนี่ย 6,000ขอบคุณครับ ขายไปแล้วครับ 6,000 บาท เรียบร้อยดี ไปมาดูด้านบน โอ้ยังเหลือเยอะอยู่ครับ ฝั่งนี้จะไปเพชรบุรี นี่ยุบเพชรบุรี รอยขุนรอยเดิมรอยเล็กๆสายเพชรบุรี โอ้วันนี้มีแม่ลูกด้วย ปกติเอาแต่ตัวผู้นะ ฝั่งนี้ก็ควายครับผม เดี๋ยวพาไปดูฝั่งเวียดนะครับดูฝั่งนี้ก่อน นี่ครับ เยอะอยู่เหลือเยอะอยู่ ขึ้นรถไปก็เยอะ ป่าเบิ้มเพชรบุรี นี่ครับป่าเบิ้ม รอยเดียวกันหมดเลย ฝั่งนู้นก็รอยเดียวกันครับ โอเคผมพาไปดูฝั่งนู้นดีกว่า ว่าได้เยอะแค่ไหน เวียดนามเวียดนาม
ไปนู่นสัมภาษณ์คนนู้นน่ะ
คนไหนกล้าสัมภาษณ์
นู่นขึ้นไปแล้ว
คนไหน <laughs> โอเคครับ
แต่เมื่อคืนแล้ว
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ อันนี้จะไปเวียดนะครับ นี่ครับ ตัวเมียตัวเมียดูลักษณะวัวที่ เวียดนามเขาเลือกนะครับเห็นไหม ไม่ได้เป็นการโจมตีเรื่องสายหูแต่อย่างใดนะครับนี่ครับดูลักษณะเอาแล้วกัน จะเป็นวัวหูสั้นหมดเลย นี่ครับ ดูครับ โอเค มาดูฝั่งนี้เห็นไหมครับลักษณะ อย่างที่ผมบอกนะครับ ซื้อที่เนื้อก็จริงครับผม แต่ว่าลักษณะได้พันได้ มีชัยไปกว่าครึ่ง มาเจออีกแล้วส่งมาเท่าไหร่
13,000ครับ
13,000ขอบคุณครับ 13,000โอเคครับ ความสูงสักประมาณ120แต่เนื้ออ้วน โอเคครับท้องอาจจะแฟบนิดนึง ว่าอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว โอเคประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับขอบคุณมากเลยครับ